Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะ ประจำช่วงเดือนกันยายนนะคะ เดินทางมาถึงเดือนกันยายนกันแล้วเนาะ วันนี้ก็มาเช่นเดิมนะคะ ความรักคนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวม ตรงไม่ตรงยังไงก็อยากให้ทุกๆท่านได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้คุณจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง 6 ดาบ 4 ดาบค่ะ 1 เหรียญ 2 ไม้เท้า The Wheel of Fortune The Star นะคะกำลังจะเกิดเรื่องราวที่มีความสบายใจเกิดขึ้นแล้วนะคะ แต่ที่แอบเห็นเนี่ย เนื่องจากความสบายใจนั้นเหมือนกับคุณเองนะคะ กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น กลับมาลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงทัศนคติของตัวเองนะคะ หรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่เราจับต้องได้กับสิ่งที่เป็นอยู่ จิตใจจากเดิมที่มีความหวั่นไหว ที่มีความระหองระแหง หรือว่ามีสถานการณ์ที่มันทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมบางทีเราอาจจะเจอกับเรื่องราวที่มันไม่เป็นตัวของตัวเอง อาจจะเก็บความรู้สึกนี้จากปัญหามานาน เอาตัวเองเป็นหลัก เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง หรือเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ พยายามที่จะเดินอยู่เพียงลำพัง หรือว่าพยายามที่จะเก็บความรู้สึกอยู่เพียงลำพัง มันเป็นช่วงเวลาสำหรับชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน กับการที่เราจะได้ปลดปล่อยนะคะ เราจะได้เปิดใจ เปิดโอกาสตรงนี้ เปิดความรู้สึกทุกข์ตรงนี้นะคะ ให้กับตัวเองได้ค้นพบหรือว่าได้เจอกับสิ่งที่มันจะเป็นไปในทิศทางที่บวก จะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างกำลังจะเจอกับเรื่องราวที่เป็นไปในทิศทางที่ดีแล้ว คิงเหรียญนะคะ บ่งบอกว่าณเวลานี้เนี่ยตัวคุณเองนอกจากที่จะสามารถรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองได้ สถานการณ์สภาพแวดล้อมรอบข้างที่คุณจะได้เจอณวันนี้เนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีกำลังใจในการที่จะเดินต่อไปกับทุกๆปัญหา มีแรงที่จะต่อสู้กับหลายๆเรื่อง ถึงแม้ว่ามันจะต้องเป็นการผจญภัยที่มันเหน็ดเหนื่อยสาหัส แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเกิดความมั่นใจ คุณรู้สึกมีพลัง คุณรู้สึกมีความหวัง คุณจะได้รับโอกาสที่ดีในหลายๆเรื่องนะคะ ปัญหาใดที่มันเหมือนกับว่าไม่เจอกับทางออกที่เราพยายามปล่อยให้เวลาเป็นตัวช่วยมานาน โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ เบื้องบนได้เห็นกับสิ่งที่คุณพยายามแล้ว นับจากนี้นะคะ คุณกำลังจะถูก เขาเรียกว่าถูกการได้ยื่นโอกาสได้มอบโอกาสเราจะได้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วนะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนสิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจเป็นปัญหา ปัญหาแตกหักปัญหาทะเลาะใครที่เคยเจอกับเรื่องราวที่มันมีความคิดที่ไม่ลงรอยกับความรักทะเลาะกันนะคะต่อสู้กันมาโดยตลอดมีแต่เรื่องที่ขัดแย้งไม่ลงรอยกันเหตุผลที่เขาไม่เข้าใจกับสิ่งที่เราคิดนะคะหรือมีแต่คนปฏิเสธในความเป็นตัวตนของคุณมองว่าคุณเป็นคนที่มีอีโก้มองว่าคุณงี่เง่าหรือเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยมันเป็นเวลาที่เราจะได้แสดงจุดยืนว่าสิ่งที่คุณเคยเป็นสิ่งที่คุณผ่านมาเนี่ย มันมาจากผลกระทบหรือสถานการณ์มันกดดันที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ หลายๆคนจะเข้าใจในตัวตนของคุณมากขึ้นนะคะตอนนี้โชคชะตาฟ้าลิขิตนะก็เริ่มเห็นอกเห็นใจคุณแล้วใครที่ตกอยู่กับสถานการณ์ที่มีความวุ่นวายรักคนมีเจ้าของแอบรักแอบชอบใครบางคนหรือว่ามีความรู้สึกดีกับใครบางคนแต่มันไม่มีความชัดเจนฟ้า นะคะหรือว่าโชคชะตาเบื้องบน เทวดาน้อยๆประจำตัวของคุณอาจจะเป็นจุดที่เขากำลังจะแสดงออกถึงความจริงให้คุณได้รับรู้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ใดคุณกำลังเจอกับเรื่องราวใดอยู่นะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะมันก็ไม่ได้ว่าจะดีแบบ 100% ในทุกๆเรื่องนะคะถ้าจะต้องให้ระวังถ้ามันมีสถานการณ์ที่ได้ห่างไกลกับคนรักนะคะหรือว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ในตัวตนของเราก็เป็นไปได้ระวังปัญหาเรื่องมือที่3เรื่องรักสามเศร้า ครอบครัวนะคะเข้ามาเป็นประเด็นหรือเพื่อนฝูงคนอื่นคนกลางเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่เชื่อว่าชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนนะคะคุณสามารถรับมือได้กับทุกๆสถานการณ์คุณสามารถเอาอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าทุกๆสถานการณ์ที่คุณเจอมาเนี่ยเรามีประสบการณ์จนเรามีภูมิต้านทานในการรับมืออาจจะเจอมาบ่อยเจอมาซ้ำๆจนเรารู้แล้วอะค่ะว่าเราจะต้องวางตัวแบบไหนรับมือแบบไหนช่วงนี้ก็จะสบายใจมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องทุกข์ถึงแม้ว่าจะเจอกับเรื่องที่มันอาจจะทำให้เรารู้สึกวุ่นวายใจสมองกับหัวใจไปคนละทางกันแต่อาจจะเป็นจุดที่ตัวชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเนี่ยเริ่มรู้สึกได้ว่า สมองกับหัวใจแม้ว่ามันจะไปคนละทางแต่ว่าการตัดสินใจ ความเด็ดขาดภูมิต้านทานในการรับมือเนี่ยมันก็มาจากที่ที่เดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เริ่มปลงมากขึ้นแล้วถือว่ามีความใจเย็นมากขึ้นแล้วกันเนาะเริ่มปรับตัวได้มากขึ้นนะคะเริ่มมองหาทางออกได้ดีมากขึ้นกับการใช้ชีวิต ในเรื่องของความรัก มาดูคนโสดนิดนึงนะคะขอเจาะที่คนโสดนิดนึงว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยคนโสด ช่วงนี้9เหรียญ เดท The Moon นะคะช่วงนี้คนโสดยังมีปัญหาเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะคะหรืออาจจะเพิ่งจบกับเรื่องราวของรักครั้งเก่ามาด้วยไหมมันยังไม่ถึงจุดที่คุณอยากจะเปิดใจให้กับใครนะคะ9เหรียญยังบ่งบอกถึงความเจ็บซ้ำๆเจ็บเดิมๆยังกลัวกับการเปิดใจให้กับใครยังมีความสุขกับการโสดอยู่แค่คิดว่าจะมีคนรักก็รู้สึกทุกข์แล้วนะคะมันมีความรู้สึกเห็นถึงการเลิกลาวันสุดท้ายวันที่จะต้องจบกันอย่างชัดเจนใครที่จะเข้ามาในชีวิตก็ยังกลัว กลัวว่าเขาจะเข้ามาหลอกคุณกลัวว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกลัวว่าคนที่มีเจ้าของจะเข้ามามันเป็นความกลัวค่ะเป็นความรู้สึกถึงความอ่อนไหว มันเป็นเหมือนภาพลวงตาที่คอยหลอกหลอนความรู้สึกคุณยังกลัวความผิดหวังแล้วก็ยังไม่กล้ายังมีความสุขกับการที่เป็นแบบนี้อยู่ยังรู้สึกว่าโสดแล้วมีความสุขมากกว่านะคะก็ยังไม่ได้อยากที่จะมีใครกังวลในเรื่องของอนาคตว่ามันจะไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะลำบากใจอีกนะหลายๆท่านถ้าใครเจอกับความผิดหวังมานะคะไปเจอกับเรื่องราวของการตกหลุมรักใครบางคนที่เขามีเจ้าของมีคนรักอยู่แล้วมารับรู้ความจริงภายหลังไปเผลอใจแบบไม่รู้ตัว มาทำให้คุณเขาเรียกว่ามันเหมือนมันฝังอยู่ในใจก็อาจจะยังทำให้คุณไม่กล้าที่จะชัดเจนกับใครเพราะฉะนั้นนะคะก็ยังคงเก็บตัวเก็บใจอยู่เนาะ2เหรียญยังไม่กล้าที่จะให้ใจใครในตอนนี้ยังรู้สึกว่าวุ่นวายกับปัญหาเก่าๆที่เราเคยผ่านมาราชินีถ้วยนะคะบางทีก็ยังคิดเยอะคิดมากไม่กล้าสานสัมพันธ์เป็นวันที่อ่อนไหวอยู่นะคะแล้วก็มีบ้างที่มีความรู้สึกคิดถึงคนเก่าๆคิดถึงคนรักเก่า มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอนิดนึงนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการเก็บตัวเก็บใจยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับใครนะคะคนที่เข้ามาก็ต้องระวังนิดนึงละกันเนาะอาจจะเป็นคนที่เขามีความไม่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีความวุ่นวายใจเกิดขึ้นในอนาคตในภายภาคหน้าช่วงนี้ก็ดูดีๆนิดนึงนะคะว่าจะรักจะชอบจะคุยอะไรกับใครก็ต้องรอบคอบดูๆนิดนึงละกันนะคะใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษาค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่า คนมีคู่กันบ้างนะคะ ชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย คนมีคู่ช่วงนี้เห็นเป็นคิงเหรียญ 3ถ้วยมาเลยนะคะ ช่วงนี้ อัศวินถ้วยมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ถูกเติมเต็มจนล้นความรักเกิดความนิ่งเกิดขึ้นนะคะ ความรัก มันเหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่หลายๆคนอาจจะเจอกับเรื่องราวรักสามเศร้าเจอกับความสัมพันธ์ที่มีคนอื่นคนกลางเข้ามานะคะ เจอกับเรื่องราวที่บางทีมันก็มีความทุกข์ใจ มันก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ยังแอบแฝงอยู่ภายใต้จิตใจลึกๆของเรานะคะ แต่ช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะอ่านเกมขาดนิดนึงนะ รู้อะค่ะว่าคนรักคิดยังไงคิดอะไร ไหวพริบค่อนข้างที่จะดี เรียกว่ารู้ทันนะคะ รู้ทันว่าเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป บางที ก็อยู่ในช่วงเวลาที่เราเองเริ่มไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ ว่าเราจะสู้ต่อไปดีไหม หรือเราจะถอยดี มันเป็นความรู้สึกที่มันล้นมาแล้วอะค่ะ เป็นน้ำที่ล้นไปแล้ว แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันไม่สามารถที่จะรับอะไรได้มากไปมากกว่านี้แล้ว มันเหมือนกับว่าพยายามหาแต่ทางออกอย่างเดียวว่าเราจะก้าวข้ามผ่านตรงจุดนี้ไปได้ยังไง กลับมาทบทวนตัวเอง กลับมาปล่อยวางแล้วก็นิ่ง นะคะ ช่วงนี้มีความซับซ้อนสูง ทุกข์ใจแต่แอบซ่อนความรู้สึกนะคะ ใจลึกๆมันเหมือนกับ หมดศรัทธาในความรัก ไม่เชื่อมั่นในความรักแล้ว กลัวการที่เราจะให้โอกาสกับคนรักอีกดีไหม ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ มันไม่สามารถที่จะเติมเต็มกันต่อไปได้นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเกิดอะไรขึ้นเอ่ยเกี่ยวกับความรักคุณ ถ้าใครมีปัญหาคนอื่นคนกลางเข้ามาก็อยากให้หนักแน่นนิดนึงนะคะ ดูเหมือนตัวคุณเองเนี่ยเริ่มนิ่งนะคะ เริ่มปล่อยวาง เริ่มนิ่ง เริ่มรู้สึกว่ามองในความเป็นครอบครัวเป็นหลัก มองตัวเองเป็นหลัก ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างที่ไม่ใช่คนรักมาเป็นที่หนึ่ง ใครที่มีลูกมีเต้ามีครอบครัวด้วยกันนะคะ คุณก็จะมองไปถึงจุดๆนั้นเนาะ เจ็ดไม้เท้ามันบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยความมั่นคงของคุณในความรัก มันเริ่มอยู่ในจุดที่ระหองระแหง ความมั่นคงก็เริ่มเขาเรียกว่าถดถอยลงไปบ้างแล้ว กำลังเริ่มมองดูอะค่ะ ว่ามันจะไปในทิศทางไหนต่อไปดีบางทีนะตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้ นอกจากคุณกำลังหยุดเพื่อทบทวนตัวเองว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จะสู้หรือจะถอย แล้วมันจะไปในทิศทางไหน มันเหมือนกับใจลึกๆ มันก็เริ่ม มันเย็นชากับความรักแล้วนะคะ มันรู้สึกว่าเอาหัวใจนี้ไปถวายวัดแล้วอะค่ะ เขาเรียกว่าปลงกับชีวิตรักแล้วในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถ้วยก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคนมีคู่อาจจะ เป็นจุดที่มันระหองระแหงนิดนึงแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหนักแน่นนะคะ พยายามเติมเต็มในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ ตรงไหนมองข้ามได้มองข้าม ตรงไหนมองผ่านได้มองผ่าน ถ้าเรายังรู้สึกว่าความรักยังเป็นครอบครัว ความรักยังมีอนาคต ยังคิดว่าเขาคือคนที่ใช่ ก็จงใช้ความรู้สึกลึกๆในการตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดี เพราะตอนนี้เนี่ยแอบเห็นว่าคุณช่างนิ่งเหลือเกินนะคะ คุณนิ่ง คุณทบทวนตัวเอง พอมันทบทวนมากๆเนี่ย นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ศรัทธาในรักครั้งนี้แล้ว เพราะถ้าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะไม่มานั่งทบทวน พอเราทบทวนนั่นหมายความว่ามันมีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องทบทวนว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ยังไงก็ต้องประคับประคองดีๆนิดนึงเนาะ เพราะยังแอบเล็งเห็นว่าก้าวไม้เท้าเนี่ยมันบ่งบอกถึงความซ้ำๆเรื่องราวเดิมๆ ความเป็นไปไม่ได้ ปัญหาเดิมๆที่มันยังคงจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนนะคะ มาดูคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ราชินีดาบนะคะ The Tower เกิดขึ้นเลย10ไม้เท้าหนักหนาสาหัสนะเนี่ย ความรักในช่วงกันยายนนี้นะคะ ลัคนาราศีมีน ราศีมีนทุกๆท่าน การที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมี The Tower เกิดขึ้น มันก็อาจจะเป็นไปในทิศทางที่ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ อาจจะมารับรู้เรื่องราวอะไรภายหลังว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขายังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะไปต่อกับเรา อาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เขาเข้ามาเพื่อพักใจ เขาเข้ามาเพื่อที่จะมาเลือกเราหรือเอาเราไว้เป็นตัวเลือก 10ไม้เท้ายังบ่งบอกว่าใจเขายังมีความ หนักแน่น มีความเจอกับปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณเลยซะทีเดียวนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปรับรู้เรื่องราวอะไรภายหลัง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนฟ้าผ่าใจมาเลยเนาะ อาจจะไปเจอว่าเขาเนี่ยมีเจ้าของอยู่แล้ว มีใครบางคนอยู่ในใจอยู่แล้ว มีแฟน มีครอบครัว มีคนที่เป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว มันทำให้อาจจะเจอกับเรื่องราวที่เรารู้สึกว่า ต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องเคลียร์เนาะ ราชินีดาบ สิ่งที่ถูกกับสิ่งที่ผิดนะคะ หรือว่ามีประเด็นมีปัญหาให้คุณเนี่ยต้องได้จัดการว่าจะเอายังไงต่อไปว่าจะชัดเจนดีไหม บางทีนะคะ มันมีความหวาดระแวง มันมีความตึงเครียด แล้วก็ความตึงเครียดนั้นเนี่ยจะนำพามาซึ่งความจริงเราเองบางทีช่วงนี้ไม่ชัดเจนสักทีมันเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะไปดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วเราอาจจะไปพบความจริงอะไรบางอย่างที่มันก็ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจ มันเหมือนกับว่าทำให้เรา หักเขาเรียกว่าไม่เป็นไปดังที่ใจเราคาดคิดนะคะ อกหักหรือว่าผิดหวังกับสิ่งที่เราทุ่มเทมากับสิ่งที่คุยกันมา ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะ ความไม่ชัดเจนนี้ ถ้าไปคุยกับใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ก็ต้องดูว่าเขาเนี่ยมีความตัดขาดกันหรือว่ารับผิดชอบกันมากน้อยแค่ไหนนะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน แล้วก็ยังคงจะเป็นเรื่องราวที่มันอาจจะยังมีหลายเรื่องให้คุณต้องได้คิดนะคะ ช่วงนี้หงุดหงิดใจในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนิดนึง นะคะ เด็กดาบมาด้วยเห็นไหมเอ่ย มีเรื่องที่มันจะหงุดหงิดใจ มีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีเซนส์ มีความตังหงิดตังหงิดใจ โชคชะตาอาจจะเข้าข้างคุณก็ได้นะคะ The Wheel of Fortune ที่ทำให้เรื่องราวหลายๆอย่างมันถูกเปิดเผย โชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะ เทวดาเข้าข้างนะคะ หรือว่าเบื้องบนเข้าข้างให้คุณได้รับรู้กับความจริง อาจจะทำให้เราได้มีเหตุต้องได้เคลียร์ได้คุยกัน มีเรื่องที่ต้องได้ทะเลาะ มีเรื่องที่มีการคุยกันและไม่เข้าใจกันนะคะ เด็ก1ดาบ 10เหรียญ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันอาจจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้จบสิ้นนะคะ ในช่วงกันยายนนี้ แต่จะเป็นช่วงที่เดี๋ยวจะมีปัญหาให้คุณต้องได้เคลียร์ ให้คุณต้องได้จัดการ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการได้เริ่มต้นนะคะ มีเรื่องให้เราต้องได้ตัดสินใจ เป็นช่วงเวลาแห่งการคุย การเตรียมรับมือเกี่ยวกับการตัดสินใจ แล้วก็มีปัญหาที่ต้องได้เคลียร์อย่างแน่นอน ช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆ ระมัดระวังในความอารมณ์รู้สึกด้วยนะคะ เพราะว่า10เหรียญเนี่ยมันยังบ่งบอกว่าเรายังไม่ได้เจอกับทางออกที่ดี ยังไม่ได้สามารถที่จะจัดการได้แบบ 100% แต่ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรับรู้อะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันเหมือนโดนฝังเข้าไปในความรู้สึก มันเป็นการที่เราจะได้เปิดใจในการคุยในการเคลียร์กันก่อนนะคะ มันอาจจะไม่ได้ดีตามที่เราคาดหวังนะคะ ปัญหาก็ยังไม่จบสิ้น ยังไม่สามารถคลี่คลายได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะคุยจะเคลียร์อะไรกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ก็อย่ารีบร้อนนะคะ ดูให้ถี่ถ้วนกับ หลักฐานหรืออะไรที่เราได้มาก่อนละกันเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เดินทางมาจนถึงนะจบกันแล้วนะ ก็ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะหรือว่าชอบในการทำนายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook นะคะหรือว่า Instagram ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะเพราะการดูดวงส่วนตัวย่อมมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ